สวัสดีค่ะ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยอาสาสมัครแรงงานร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิด จัดกิจกรรมทำแนวกันไฟในบริเวณพื้นที่ป่าชุมชนบ้านท่ากลาง ท่าใต้ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง และมอบน้ำดื่มให้กับทีมเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากมาย ได้แก่ หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง ผู้แทนในอำเภอแม่ทะ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว อาสาสมัครแรงงาน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกิ่ว แปดสิบ คน สามารถจัดทำแนวกันไฟในบริเวณพื้นที่ป่าชุมชน บ้านท่ากลาง ท่าใต้ ได้ยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร กว้างประมาณ ห้า เมตร สำหรับกิจกรรมดังกล่าว มีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการเปิดโอกาสให้อาสาสมัครแรงงานได้ร่วมกับภาคีในชุมชนบำเพ็ญประโยชน์ อันจะเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และเป็นการยกระดับความสัมพันธ์อันดีระหว่างอาสาสมัครแรงงานร่วมกับภาคีในชุมชน ส่งผลให้การประสานความร่วมมือเพื่อนำบริการด้านแรงงานสู่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีนี้ นอกจากเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กล่าวมาแล้ว กิจกรรมทำแนวกันไฟ ยังเป็นการช่วยยับยั้งป้องกันไม่ให้ไฟป่าลุกลามในช่วงฤดูแล้งตามนโยบายของจังหวัดลำปางอีกด้วย ขอขอบคุณครอบครัวแรงงานอำเภอแม่ทะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผู้ใหญ่อดุลอภิวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ซึ่งเป็นอาสาสมัครแรงงานตำบลบ้านกิ่ว ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกิจกรรม บริษัทนิ่มลิสซิ่งจำกัด สาขาอำเภอแม่ทะ น้ำดื่มโพทอง และน้ำดื่มคุณตา สนับสนุนน้ำดื่ม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าจะพาไปพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกิ่วนะเจ้า เกี่ยวกับความรู้สึกนะเจ้าว่าวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมและเป็นจะไดนะเจ้าเชิญเลยเจ้า ป่อเจ้า วันนี้ป่อมาร่วมกิจกรรมกับทางกระทรวงแรงงานเป็นจะได้พองเจ้า
ก็ ก็ดีขึ้นเนาะก็ดีมารวมกันนักๆหลายๆอีกอะปอก็เออนี่ก็
เจ้า ดีใจเนาะ
ดีใจปอก็เท่านี้ก็ปอก็ยังมารวม
เจ้า
รวมด้วย
อย่างปอนั้นว่านั่นนะเพราะในป่าเฮามันเป็นป่าชุมชนเนาะรักษากัน
เจ้า
ดูแลกันไว้มันเมื่อ
นะครับก็ขอขอบคุณทางแรงงานจังหวัด ที่มาร่วมทำแนวกันไฟกับชุมชนครับ อ่าใน ในขณะเดียวกันนะครับ ชุมชนก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็วันนี้ ก็ยินดีนะครับที่ได้ ของกระทรวงแรงงานเป็นพาเจ้าหน้าที่ ของหัวหน้าส่วนของกระทรวงแรงงาน มันถึงหกหน่วยงานเจ็ดหน่วยงานนะครับที่มาร่วมกันนะครับก็เป็นอำเภอแม่ทะตัวเองแล้วก็ทางอบตท้องถิ่นเป็นกระหางความสำคัญเอามาช่วยกันนะครับเพื่อดูแลผืนป่า เพื่อบ้านเกิดเพื่อได้สืบสานถึงลูกหลานต่อๆไปนะครับก็
นอกจาก ป้องกัน เรื่องของ ไฟป่าแล้วนะคะเรายังได้ ความสามัคคีในการทำงานระหว่าง หน่วยงานของกระทรวงแรงงานรวมร่วมกับทางเครือข่ายแรงงานในพื้นที่นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ ในที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ